สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับ ก็ในความรู้สึกของผมไฟต์นี้ครับผมดีใจมากครับที่จะได้ขึ้นชกในรายการของ ONE ลุมพินีครับครั้งที่ 34 ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นการชกกับ คนที่ทุกคนอยากดูครับคือรถถังจิตรเมืองนนท์ครับคือทุกคนที่อยากดูอ่ะอยากดูผมในวันนั้นอ่ะแล้วก็คู่ผมกับรถถังในวันนั้นครับผมรู้สึก ดีใจครับและที่ได้มาชกในวันนั้นครับรู้สึกดีใจจริงๆครับ เข็มขัดแชมป์โลกชนิด <laughs> อยากได้ครับอยากได้มากครับเพราะว่า เราชกมวยไทยมาเราก็อยากเป็นแชมป์มวยไทยครับ อยากได้มากครับ ในสายตาของผมก็รถถังเป็นนักมวยที่ บู๊ทรหดครับลูกทนทานอึดครับแล้วก็เป็นนักชกที่ไม่ยอมใครง่ายๆครับอยู่บนเวทีไม่มียอมครับในตัวผมเองก็ ในการซ้อมครั้งนี้ผมซ้อมมาเรื่อยๆแล้วผมรู้ตัวมาสักระยะหนึ่งเกือบ ตั้งแต่ต้นเดือน แล้วก็ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆก็ 60-70% ครับได้ ครับก็ไฟนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับเพื่อ ให้แฟนๆที่รอชมรอเชียร์ครับได้เห็นในวันนั้นครับ ผมตั้งใจที่จะ ไปทำให้ทุกคนเห็นในวันนั้นครับ ครับผมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ครับก็ฝากแฟนๆ ช่วยเชียร์ผมและเป็นกำลังใจให้ผมครับในวันศุกร์ที่ 22 กันยายนนี้ครับผมในศึก ONE ลุมพินี 34 ครับเปิดช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 เวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วเจอกันครับ